จะปรับตามความรู้สึกก่อนนะครับ เปิดลมสุดนะมันจะดูว่ามันจะออกเต็มไหม เปิดสุดเลยนะครับ ถ้าเปิดม่านเนี่ยจะเปิดสุดเลย มันจะเป็นละอองนะครับผมก็เลยลองปรับดูนะครับผมอ่ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เห็นไหมโอ้เห็นแล้วนี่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  ไหลไหลครับคุณผู้ชมไหล อัดมากไปหน่อยครับอยากให้มันฉ่ำมันเนียนอัดมากไปหน่อยนะครับมันไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
นี่นะครับกาพ่นสีเอาพ่นสีนะครับเป็นเอโปกัน เค หกร้อยนะครับผมผมสีขาวนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ พ่นแค่สองเที่ยวนะครับผมสองเที่ยวสีกลบมิดเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ผิวที่ได้นะครับก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือสีขาวธรรมดานะครับไม่ใช่ขาวมุกนะครับเป็นโตโยต้า อินโนวานะ เป็นกันชนหน้ากันชนหลัง แล้วก็สเกิร์ตนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับ ในขณะนี้ผมก็จะไปเตรียมแลกเกอร์มาเคลียร์นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับกาที่ใช้พ่นก็เป็นกาตัวเล็กนะครับเอโปกัน เค หกร้อย นะครับตัวนี้เบามือดีนะครับ สีก็ออกค่อนข้างจะละเอียดเวลาพ่นให้ความคล่องตัวนะครับผม แล้วผมก็จะไปใช้กาเอโปกันอีกตัวหนึ่ง มาเป็นตัวเคลือบนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่ครับผม เอ่อ เค แปดแปดเจ็ด นะครับเป็นระบบ เอช วี แอล พี นะครับตัวนี้เป็นกาใหญ่ นะครับเป็นกาใหญ่เดี๋ยวผมจะเอาไว้เคลือบแลกเกอร์เดี๋ยวผมไปผสมแลกเกอร์มาก่อนนะครับ มาแล้วครับผม แลกเกอร์มาแล้วนะครับ ไปเคลือบกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ย ตอนที่เราไปผสมแลกเกอร์นะครับ สีตรงนี้ก็คงจะเซ็ตตัวดีแล้วแหละนะครับ ผมจะเคลือบแค่กันชนหน้าแล้วกันนะครับ แค่ชิ้นเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของกล้องผมกำลังจะหมดนะครับเดี๋ยวมันถ้าถ่ายทุกชิ้นเดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่ไม่เพียงพอนะครับมันจะไม่จบงานนะครับผมขออนุญาตทำเคสตัวอย่างกันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับผมจะเคลือบอยู่สองเที่ยวนะครับ ไปดูการเคลือบกันเลยครับ กาตัวนี้ผมยังไม่มีเกจนะครับคุณผู้ชม ผมยังไม่มีเกจวัดลมเลยผมจะปรับตามความรู้สึกก่อนนะครับ ดูม่านสีตรงนี้นะครับ ผมจะเปิดลมสุดนะมันจะดูว่ามันจะออกเต็มไหม เปิดสุดเลยนะครับ ปรากฏว่าตรงกลางก็ยังไม่แหว่งนะครับอันนี้คือเปิดลมสุดเลย แรงดันลมที่วัดได้จากเกจวัดกาตัวก่อนนะครับมันอยู่ที่ สองจุดสองจุดเจ็ด สองจุดแปด เลยนะครับลมขนาดนี้อันนี้คือเปิดสุดนะครับแต่ว่ามัน ผมจะเอาลดลงมาเพื่อจะพ่นจริงนะครับ ผมจะพ่นลมอยู่ประมาณนี้แล้วรอบวัดตรงนี้ก็ประมาณสองรอบครึ่งถึงสามรอบนะครับผมแต่ตัวเปิดม่านเนี่ยจะเปิดสุดเลย ไปเลยครับ ฝอยละอองนะครับออกมาค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับผม เม็ดแลกเกอร์เนี่ยเล็กมากนะครับเล็กมาก เราอาจจะต้องเดินกาให้ช้าลงกว่านี้หน่อยนะครับเพื่อเม็ดแลกเกอร์จะได้ฉ่ำนะครับเพราะว่าหัวการะบบ เอช วี แอล พี เนี่ยมันเป็นหัวกาที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับผมถ้าเดินกาแบบ เหมือนระบบทั่วไปเนี่ยเม็ดแลกเกอร์อาจจะแบบดูหยาบๆนะครับเราต้องเดินกาช้าๆลงกว่านี้นิดนึงนะครับผมเพื่อให้เม็ดแลกเกอร์มันเรียบเนียนตึงและละเอียดนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในเที่ยวที่สองนะครับแต่ช่วงเวลานี้ผมขอไป พ่นอะไหล่ในส่วนที่เหลือก่อนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าแบตเตอรี่กล้องผมใกล้จะหมดแล้วขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปพ่นในส่วนที่เหลือก่อนนะครับผมโอ้ย เหนื่อยครับคุณผู้ชมไปก่อนครับ ตอนนี้ผมได้พ่นอะไหล่ ทุกชิ้นที่เหลือครบสองเที่ยวแล้วนะครับ เหลือชิ้นนี้นะครับเหลือชิ้นนี้มาครับมาปิดท้ายที่ชิ้นนี้กันเลยครับผม อันนี้จะเป็นการเคลือบเที่ยวที่สองนะครับอะไหล่ชิ้นที่เหลือผมพ่นหมดแล้วผมจะมาจบด้วยอะไหล่ชิ้นนี้นะครับผมไปดูกันเลยครับ สุดยอด โอเคครับผมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมโอ้ยแบตเตอรี่เหลือเอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับต้องรีบถ่ายทำแล้วนะครับ เม็ดที่ได้โอ้โหถือว่าแบบละเอียดเรียบเนียนมากๆเลยนะครับผม ผมจะแพนกล้องช้าๆนะครับ อันนี้เป็นการพ่นด้วยกาเอโปกันสองตัวนะครับผมสองตัวนะครับก็คือเอโปกัน เค หกร้อย นะครับหัว หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ผมเอาเอาใช้พ่นสีนะครับเป็นกาตัวเล็กแล้วก็กาตัวนี้ผมเพิ่งได้มาจากเฮียนะครับเอามาให้ผมลองทดสอบใช้ดูเป็นระบบ เอช วี แอล พี นะครับ นี่นะครับ เค แปดแปดเจ็ด นะครับ ทีแรกก็แบบผมยังไม่เคยใช้เนาะผมยังไม่เคยใช้การเดินการะบบเอ่อ เอช วี แอล พี รอบแรกที่ผมพ่นนะมันจะเป็นละอองนะครับผมก็เลยลองปรับดูนะครับผมก็ได้หาข้อมูลในการพ่นมาแล้วนะครับว่าระบบเนี้ยมันต้องเดินกาช้าลงกว่าระบบอื่นนะครับเดินกาช้าลงแล้วก็เอาขยับเข้าไปใกล้กับชิ้นงานนะครับเพราะเพราะหลังจากนั้นผมลองปรับดูในเที่ยวที่สองนะครับเออมันออกฉ่ำออกดีมากมากเลยนะครับ รอบแรกอาจจะดูผิวขรุขระหน่อยนะครับพอผมมาปรับรอบที่สองเท่านั้นแหละนะครับตึงเปี้ยเลยเม็ดเล็กมากๆเลยนะครับผม เม็ดเล็กมากๆดูหน้าข้างนี่คือตึงเลยเม็ดเล็กเม็ดแลกเกอร์เนี่ยเล็กมากๆเดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับเม็ดเล็กละเอียดดีมากๆนะครับผม โอ้ มีกาดีๆใช้งานอีกแล้วผมเอาเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เห็นไหมโอ้เห็นแล้วนี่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  ไหลไหลครับคุณผู้ชมไหล อัดมากไปหน่อยครับอยากให้มันฉ่ำมันเนียนอัดมากไปหน่อยนะครับมันไหล แต่ไม่เป็นไรนะครับผมตรงนี้มีสเกิร์ตที่จะมาปิดทับอยู่แล้วนะครับมีสเกิร์ตหลังนะครับอันนี้รอดรอดรอด <laughs> ถ้าไหลตรงที่อื่นเนี่ยแย่เลยนะครับผมไปไหลในที่อับก็โอเคครับผมไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ดูชิ้นงานก่อนนะครับผม ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายทำทุกขั้นตอนนะครับก็เนื่องจากแบตเตอรี่กล้อง GoPro ของผมนะครับมันเริ่มหมดแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ชาร์จสำรองไว้นะครับ พ่นสีสองเที่ยวแล้วก็เคลือบแลกเกอร์สองเที่ยวนะครับสีขาวไม่มีอะไรนะครับก็คือแค่พ่นให้มันกลบชิ้นงานเท่านั้นเองนะครับ ตึงไหมครับ ตึงไหมครับ ฉ่ำเนียนไหมครับ สเกิร์ตเนี่ยมันเป็นสเกิร์ตที่แบบยังไงอ่ะมันอาจจะมีขรุขระนะครับ ผิวมันไม่ค่อยเรียบนะครับ เป็นสเกิร์ตที่แบบสั่งมาแล้วก็ลูบน้ำทำสีเลยเราไม่ได้เก็บนะครับ โหถือว่าเรียบเนียนมากๆนะครับผม โอเคครับผมเอ่อผมจะขอสรุปกาเอโปกันเอ่อ เค แปด แปด เจ็ด เพิ่งได้มาจำจำชื่อรุ่นไม่ได้ ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับราคานะครับนิดนึงนิดนึงคือน้ำหนักของตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างจะหนักนะผมว่านะค่อนข้างจะหนักมือถ้าถ้าเกิดว่าพ่นรอบคันเนี่ยก็อาจจะมีเหนื่อยล้ากันบ้างนะครับอันนี้สัมผัสสัมผัสขึ้นมายกขึ้นมาทีแรกเลยรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมมันหนักจัง <laughs> แต่อาจารย์หลายท่านบอกว่ารุ่นนี้อึดทนมากๆนะครับผมก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่นิยมใช้กันอยู่เป็นกาถ้วยใหญ่นะครับหกร้อย มิลลิลิตร นะครับระบบหัวระบบ เอช วี แอล พี นะครับผม นี่นะครับก็ม่านสีกว้างฝอยออกมาละเอียดนะครับผมก็ผมว่าเหมาะสำหรับงานเคลือบงานเคลียร์นะสุดยอดเลยนะครับ สำหรับพ่นสีตัวตัวนี้นะครับก็ จะจบงานด้วยตัวนี้ก็ได้นะที่จริงปกติแล้วผมก็ใช้ตัวนี้ประจำอยู่นะครับ เค หกร้อย เนี่ย เค หกร้อย เนี่ยหัว หนึ่งจุดสาม เนี่ยทั้งสีทั้งเคลียร์แต่ว่าผมได้กาตัวนี้มาผมก็เลยอยากจะรู้ว่าอยากทดสอบพ่นดูว่าฝอยละอองสเปรย์ที่มันออกมานะมันเป็นลักษณะยังไงผลปรากฏว่าละเอียดนะครับละเอียดมากๆนะครับผมละเอียดมากๆแล้วก็ม่านสีเนี่ยกว้างกว้างมากๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องก็ต้องอฟังผมพูดก็เหมือนโม้เหมือนฝอยเหมือนโฆษณาเนาะ <laughs> ผมอยากให้ดูที่ชิ้นงานแล้วกันนะครับ เนียนเนียนเนียนไหมครับผมว่าเนียนนะ <laughs> ผมว่าเนียนนะโอเคครับผมก็วันนี้ก็ถือว่ามาทดสอบทดลองพ่นกาใหม่กับชิ้นงานเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมเอ่อ คลิปที่ผมจะทำจะสร้างขึ้นนะครับจัดทำจัดสร้างขึ้นเพื่อแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์เพียงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทอู่หรือเพื่อรับงานแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำมาขึ้นมาเพื่อสอนใครทั้งนั้นนะครับผมก็ถือว่าเข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม พี่น้องท่านไหนมีข้อคิดต่างมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงมาร่วมพูดคุยคอมเมนต์ในในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผม เพื่องานซ่อมสีรถยนต์ของไทยเรานะครับจะได้ยกระดับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมผมไม่ได้เก่งนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรผมก็หาความรู้จากอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็มาลองปรับมาลองใช้กับงานตัวเองดูนะครับผมแล้วก็ผลงานที่ออกมานะครับก็ไม่ถือว่าดีเลิศนะครับผมแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมพอส่งงานได้พอส่งงานได้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับผมเอ่อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับได้ทำคลิปใหม่ๆคลิปแชร์ประสบการณ์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆวนไปวนไปนะครับเอ่อได้ทำงานหน้าไหนผมก็จะหยิบยกงานตัวอย่างชิ้นนั้นๆขึ้นมาทำคลิปนะครับคุณผู้ชมงานทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยคือเป็นงานจริงของผมนะครับผมไม่ได้เมคขึ้นนะครับถ้าผมมีงานแบบไหนที่มันพอจะเป็นเทคนิคที่จะมาแบ่งปันได้นะครับผมก็จะเอาหยิบขึ้นมาทำคลิปนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากช่องเล็กๆฝากเพจเล็กๆเพจนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ